เพื่อนๆครับแน่นอนครับว่าพอเราพูดถึงการเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อนๆอาจจะนึกถึงการสร้างกล้ามเนื้อ หรือว่าผู้ชายตัวใหญ่ล่ำบึกที่กำลังยกเวทหนักๆในยิม แต่จริงๆแล้วนะครับช่วงเวลาหรือว่า Phases of training ของการเล่นเวทเทรนนิ่งจะเหมาะกับเป้าหมายและให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นนะครับโปรแกรมการเล่นเวทเทรนนิ่งของเราควรเหมาะกับเวลาสภาพความฟิตและเป้าหมายของเราด้วย ถ้าตอนนี้เพื่อนๆเป็น Beginner ที่เพิ่งเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน จะทำโปรแกรมอะไร และทำท่าอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมโค้ชเคจะมาแนะนำวิธีและหลักการในการเล่นเวทเทรนนิ่งสำหรับ Beginner ที่จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญลดขนาดรอบเอว และช่วยให้บุคลิกภาพของเราดีขึ้นด้วย จะมีอะไรบ้างตามไปเลยครับ เพื่อนๆครับประเด็นแรกที่สำคัญมากๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มอัตราการเผาผลาญมีหุ่นลีนกระชับ และมีความมั่นใจมากขึ้น ก็คือ 2 สิ่งแรกนี้ นั่นก็คือ 1. ความทนทานของมวลกล้ามเนื้อที่เรียกว่า muscular endurance นั่นก็คือร่างกายเราควรเริ่มมีความทนทานมากพอ ในการที่จะออกกำลังกายได้นานต่อเนื่องและหนักขึ้น และ 2 ก็คือการทรงตัวหรือว่า stabilization หรือกล้ามเนื้อทุกมัดจะต้องทำงานได้ดีไปพร้อมกันในการเคลื่อนไหวร่างกายและทำกิจกรรมต่างๆ โดยไม่เสี่ยงที่จะหกล้ม หรือว่าทรงตัวไม่อยู่ ดังนั้นเป้าหมายแรกในการเล่นเวทเทรนนิ่งหรือว่าในเฟสแรกนะครับ ก็คือเราจะต้องฝึกให้กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่ออ่อนต่างๆ แข็งแรงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเริ่มเดินหรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวันมากขึ้น เราอาจจะใช้Swiss ball ในการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแกนกลาง เช่นการทำท่า plank บน Swiss ball และการทำท่าออกกำลังกายที่ใช้ขาทีละข้าง เช่นการทำท่า lunges และ Bulgarian Split Squat ที่ใช้แค่น้ำหนักตัวก่อนเป็นต้น เพราะรูปแบบของการออกกำลังกายที่ผมเพิ่งเกริ่นไปนะครับ จะส่งผลทำให้ข้อต่อต่างๆ โดยเฉพาะข้อเท้าเข่าสะโพก และไหล่ของเราแข็งแรงขึ้น และเราจะเริ่มมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นด้วย เช่น เราจะไม่เดินห่อไหล่หลังค่อม หรือเสี่ยงเป็นออฟฟิศซินโดรมและมีภาวะที่กล้ามเนื้อสองข้างไม่เท่ากันเป็นต้น คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเราอยากจะเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อลดไขมัน เราควรทำยังไง ประเด็นแรกที่สำคัญในการลดไขมันที่เพื่อนๆรู้แล้วก็คือ 1. เราจะต้องกินอาหารให้พอดี โดยเฉพาะการกินโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวัน และมีการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น หรืออย่างน้อยกล้ามเนื้อจะต้องไม่หายไประหว่างการลดไขมัน และ 2. เราจะต้องเริ่มมี calorie deficit เพื่อที่ร่างกายจะได้เริ่มเอาไขมันมาเผาผลาญเป็นพลังงานมากขึ้น เหตุผลที่เราจะต้องโฟกัสไปที่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารให้ดีขึ้นก่อน เพราะเราจะไม่สามารถวิ่งหนีการ diet แย่ๆของเราได้ ยกตัวอย่างเช่น รู้ไหมครับว่าการวิ่งจ็อกกิ้ง 1 กิโลเมตร อาจจะเผาผลาญพลังงานได้แค่ประมาณ 95-100 แคลอรี่เท่านั้น แต่โดนัท 1 ชิ้น อาจจะให้พลังงานมากถึง 200-300 แคลอรี่ และเราอาจจะใช้เวลากินโดนัท 1 ชิ้นไม่ถึง 5 วินาทีด้วย ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าเราจะไม่สามารถโหมเล่นออกกำลังกายทุกวันหนักๆได้เพื่อลดไขมัน โดยไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารให้ดีขึ้นไปพร้อมกันนั่นเองครับ ท้ายสุดนะครับ วิธีหรือว่าโปรแกรมในการเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อลดไขมันในช่วงแรกที่แนะนำก็คือ Circuit Training ซึ่ง Circuit Training ก็คือการออกกำลังกายที่ใช้เวลาพักหรือว่า Rest Interval สั้นๆ จะมีการผสมผสานระหว่างการเล่นคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งเข้าด้วยกัน และจะมีท่าออกกำลังกายในโปรแกรมประมาณ 8-10 ท่าเท่านั้น และ 4 จุดเด่นของการเล่นเวทเทรนนิ่งแบบ Circuit Training ก็จะมี 1. เราจะใช้น้ำหนักเบา หรือประมาณ 60-70% ของความสามารถในการเล่นเวทเทรนนิ่งของเรา 2. พอใช้น้ำหนักเบานะครับ เราจะสามารถเพิ่มจำนวนครั้งหรือว่า repetitions ในการยกแต่ละท่าได้ เช่นเราอาจจะเล่นท่าสควอตได้ 3 เซต เซตละ 12-20 ครั้ง 3. เราจะได้บริหารกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย และสามารถเล่นที่บ้านที่ยิมหรือเข้าคลาสก็ได้ และ 4. เราจะสามารถทำท่าออกกำลังกายที่เราชอบได้หลากหลายด้วย ซึ่ง 4 ปัจจัยนี้นะครับ จะช่วยเราลดไขมันและเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้มากขึ้น ข้อต่อต่างๆ แข็งแรงและมีความยืดหยุ่นมากขึ้น กล้ามเนื้อจะมีความทนทานมากขึ้น เราสามารถปรับรูปร่างและบุคลิกภาพให้ดีขึ้น และท้ายสุดก็คือจะเหมาะกับเพื่อนๆที่เป็น beginner หรือเพิ่งเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งนั่นเองครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเราเป็น beginner ที่เพิ่งเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งอยากจะลดไขมันรอบเอว อยากจะเพิ่มอัตราการเผาผลาญและพัฒนาบุคลิกภาพไปด้วย เราควรเน้นการเล่นเวทเทรนนิ่งที่มีท่าที่เน้นไปที่การทรงตัว และความทนทานของมวลกล้ามเนื้อด้วย ซึ่งโปรแกรมเวทเทรนนิ่งที่แนะนำก็คือ Circuit Training เพราะการเล่นเวทเทรนนิ่งแบบ Circuit Training เราจะได้บริหารกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย ในโปรแกรมนะครับจะมีท่าออกกำลังกายประมาณ 8-10 ท่า เราจะสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ดี โดยไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆนานๆ และท้ายสุดเราจะเหมือนว่าได้เล่นคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งไปพร้อมกันด้วยนั่นเองครับ เพื่อนๆเล่นเวทเทรนนิ่งแบบไหนอยู่ครับ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการออกกำลังกาย และการลดไขมันที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อนถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ